สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีราคาทองคำมาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ เช็คราคาทองล่าสุด ปรับ 5 ครั้งแล้วสำหรับราคาทองคำเปิดตลาดประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน เปิดตลาดปรับลง 100 บาทในครั้งที่ 1 โดยทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 42,523 บาท.80 สตางค์และขายออกอยู่ที่บาทละ 43,900 บาท ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ 43,300 บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ 43,400 บาทค่ะ โดยในระหว่างวันมีการปรับเปลี่ยนของราคาทองคำ โดยในครั้งที่ 2 ปรับลง 50 บาท ครั้งที่ 3 ปรับขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 4 ปรับขึ้น 50 บาท และครั้งที่ 5 ปรับลง 50 บาท ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ 42,523 บาท.80 สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ 43,900 บาท ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ 43,300 บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ 43,400 บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 2,670.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ